สวนก็ชุ่มชื้นไปด้วย มีต้นไม้ ต้นไม้ก็ได้น้ำ มะม่วง3ฤดูค่ะ ต้นชมพู่ผลิใบแล้วค่ะ นี่ฝนไม่ตกเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาได้น้ำ เขาก็เริ่มผลิใบ ตอนยังไม่เริ่มขุดคลองนี่ คือ แห้งมาก ต้นไม้เหี่ยวเฉามากเลยค่ะ
ที่ขุดสวนเพราะ กลางวันน่ะ เราจะรดน้ำต้นไม้ด้วยสายยางก็ได้ แต่ แดดมันร้อน รดตอนกลางวันน่ะ ใบไม้มันเฉา คราวนี้พอจะรดตอนเย็นแดดก็ไม่มีเพราะเราใช้น้ำโซลาร์เซลล์